อร่อยมากเลยอะ ลำไยกับอันเนี้ยมันจะเข้ากันมากเลย อร่อยกว่าที่เขาขายแถม
สวัสดีเจ้า พบกั๋นแหมแล้วเจ้า วันนี้เฮาจะจวนมาเยียะเมนูของหวาน หน้านี้เป๋นหน้าลำไย ลำไยออกนักเจ้า แล้วก็กิ๋นบ่ตัน วันนี้เฮาก็เลยจะมาเยียะเมนูข้าวเหนียวดำลำไยเจ้า ส่วนผสมก็จะมีข้าวเหนียวดำบวกข้าวเหนียวขาวแจ้น้ำประมาณ 5 ถึง 6 ชั่วโมงเรียบร้อยเจ้า แล้วก็สำคัญเลย ลำไยแกะเม็ดออก แล้วก็ไปล้างน้ำทำความสะอาดดีๆ จะได้บ่เหม็นเขียว น้ำตาล เกลือ แล้วก็แป้งมันสำหรับทำข้าวเหนียวเจ้า วันนี้ส่วนผสมของเฮาจะมีทั้งหมดสองอย่าง อย่างแรกก็คือเปียกข้าวเหนียวลำไยเจ้า อย่างตี้สองเฮาจะทำกะทิราด ก็มีส่วนผสมก็จะมีน้ำกะทิ หรือว่าเป๋นหัวกะทิล้วนๆ เลยเจ้า แล้วก็เกลือ น้ำตาลน้อยเจ้า พร้อมแล้วเฮามาเยียะส่วนผสมในส่วนของข้าวเหนียวลำไยกั๋นเลยเจ้า พร้อมแล้วเฮามาทำในส่วนของข้าวเหนียวกั๋นเลยเจ้า ขั้นแรกเลย เทน้ำลงไปเลยเจ้า ครึ่งต่อครึ่งเลย ข้าวเหนียว 1 ถ้วย ใช้น้ำ 1 ถ้วยประมาณนี้เจ้า รอหื้อน้ำมันเดือดสักกำเจ้า น้ำเดือดเรียบร้อยเจ้า ใส่ข้าวเหนียวแจ้น้ำลงไปเลยเจ้า ระหว่างนี้เฮาก็หมั่นคนบ่หื้อข้าวเหนียวนี่ติดก้นหม้อเจ้า เฮาก็จะคนไปเรื่อยๆ ในต๋อนตี้มันใก้งวดใก้เดือด ใก้จะได้เป๋นเม็ดข้าวจะอี้แล้ว ต้องเบาไฟลงเจ้า เพราะว่ามันจะเดือดปุ๊ปุ๊ปุ๊ มันจะกระเด็นใส่ อันนี้ก็ได้ตี้แล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาจะกวนหื้อมันเป๋นแบบนี้เจ้า หื้อมันบ่มีเม็ดเลยอะ เหมือนข้าวต้ม เหมือนเฮาเยียะข้าวต้มเจ้า แล้วก็เกลือเจ้า ใส่ไปสักประมาณเกิ่งจ๊อนชาก่อนเจ้า สักหน้อย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำต๋าลประมาณ อุ้ย 2 ช้อน 3 ช้อน ประมาณนี้กะเอาเจ้า แล้วแต่ใผชอบหวาน หรือว่าชอบบ่หวาน คนไปเรื่อยๆ หื้อน้ำต๋าลมันละลาย หลังจากตี้เฮาใส่น้ำต๋าลลงไปเรียบร้อย เกลือเรียบร้อยแล้ว เฮาก็คนหื้อน้ำต๋าลมันละลายเรียบร้อยแล้วเจ้า ก็จะชิมว่ามันพอดีก่อ ชอบหวานก็ใส่นักๆ ใผบ่ชอบหวานก็บ่ต้องใส่นัก เพราะว่าลำไยมันจะมีความหวานอยู่ในตั๋วอยู่แล้วเจ้า อาจจะลดหวานลงสักหน้อย แล้วแต่ความชอบเจ้า เฮาจะกวนไปเรื่อยๆ จ๋นมันละลาย แล้วก็เฮาจะนำแป้งมันละลายน้ำใส่ลงไปตวย สาเหตุตี้เฮาใจ๊แป้งมันไป เพราะว่าวันนี้เฮาใจ๊เป๋นข้าวเหนียวดำ มันจะบ่ค่อยมียางนักเจ้า ถ้าใจ๊เป๋นข้าวเหนียวขาวล้วนๆ แล้วใส่ใบเตยตวยจะอั้น มันจะมีความเหนียว เฮาบ่ต้องใส่แป้งมันไปก็ได้เจ้า แต่วันนี้เฮาผสมข้าวเหนียวดำ ก็เลยมันต้องมีความเหนียว ใส่ไปเหียน้อยเจ้า นี่ละลายเรียบร้อยแล้วเจ้า เทลงไป ลองดูก่อนว่ามันเหนียวดีก่อ นี่ บ่ต้องเหนียวมาก เหนียวมากมันจะก๋ายเป๋นเต้าส่วนไป อีกนิดนึง อ้าว เรียบร้อยแล้ว เฮาก็นี่เลย พระเอก ลำไยใส่ลงไปเลยเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายของข้าวเหนียวเปียกลำไยในวันนี้ นี่ เทลงไปเลย คน อื้อหือ สุดยอด เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเฮาจะมาเยียะน้ำกะทิสำหรับราดข้าวเหนียวเปียกลำไยของเฮาเจ้า หัวกะทิใส่ลงไปเลย โอเค เฉพาะหัวเนาะ เสร็จแล้วก็นี่เลยเจ้า เกลือ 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 สักประมาณ 1 ช้อนชา น้ำตาล ใส่ลงไปเลย
หลังจากตี้ใส่น้ำตาลใส่เกลือต๋ามส่วนผสมแล้ว เฮาก็จะคนเจ้า คนไปทางเดียวกั๋น จะหื้อกะทิแตกมันเจ้า มันจะบ่ลำ คนหื้อน้ำตาลกับเกลือละลาย แล้วเฮาก็จะมาชิมเจ้า น้ำกะทิมันหวานๆ หน้อย เค็มหน้อย ปะล่อมปะล่อมเจ้า อ่ะ ได้ตี้แล้วเจ้า
เสร็จสรรพแล้วเฮาก็จะได้เวลามาตักกิ๋นเจ้า ลองดู นี่ ตักข้าวเหนียวเปียกของเฮาก่อน อันดับแรก เฮาเยียะเอง เฮาก็ใส่ลำไยนักๆ เจ้า เสร็จแล้ว เฮาก็จะใส่อันนี้ น้ำกะทิ ราดลงไปเลยเจ้า นี่ ราดลงไปในถ้วยเลย เรียบร้อย นี่หน้าต๋าของมันเจ้า น่ากิ๋นมากๆ เถิงเวลาตี้เฮาจะมาจ้วงหื้อกิ๋น เอ้ย หื้อผ่อ นี่ลำไย หอมเจ้า หอมข้าวเหนียวดำ หอมลำไย แล้วก็หอมน้ำกะทิสดๆ เจ้า ถ้าใผเยียะข้าวขาวจะนำน้ำใบเตยปั่นไปเป๋นสีเขียวๆ ก็ได้ แล้วก็ใส่ใบเตยลงในน้ำกะทิก็ได้เจ้า ขออีกกำ น้ำกะทิตวย ฉ่ำๆ รสชาตินะเจ้า มันจะมีความหอมของข้าวเหนียวดำ หอมของลำไย แล้วก็ความมัน ความกลมกล่อมของน้ำกะทิ เมื่อเข้ากั๋นทั้งสองอย่างแล้ว บวกกับลำไยหวานๆ หอมๆ มันเข้ากั๋นมากเจ้า อร่อยมากๆ เลยเจ้า ลำขนาดนักเลยอะ ต๋อนตี้เฮาไปซื้อกิ๋นน่ะ เขาจะเยียะเหนียวๆ นี่เฮาบ่ได้ใส่แป้งมันนักเจ้า เป๋นธรรมชาติ หอมกุน ถ้าใผชอบเมนูนี้ ก็อย่าลืมเยียะต๋ามกั๋นได้เลยนะเจ้า หรือว่าบ้านใผมีลำไย บ่ฮู้จะไปเยียะหยังกิ๋น ก็นำมาเยียะขนมของหวานจะอี้ได้เจ้า ขอบคุณจ๊าดนักตี้เข้ามาผ่อเจ้า แล้วก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นเหมือนเก่านะเจ้า วันนี้ต้องขอตั๋วไปจัดก๋านของหวาน ข้าวเหนียวเปียกลำไย ถ้วยเล็กๆ ถ้วยนี้หื้อมันหมดเจ้า กิ๋นแล้วรับรองต๋าหวานเยิ้มเลยเจ้า ขอตั๋วก่อนเจ้า บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า